สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มองโลกแบบวิกรมนั้น วันนี้ คุยกันต่อเรื่องอาวุธปืนนะครับ อย่างกับที่คุยมาแล้วนะครับว่า ประเทศอเมริกานั้น มีการครอบครองปืนต่อประชากร สูงที่สุด แล้วก็ประเทศไทยนั้น ก็มีการครอบครองปืนนั้นสูงที่สุดในเอเชียเลยทีเดียว ถ้าเกิดเรามาดูนะครับหลายประเทศนั้นเขาไม่ให้มีการครอบครองปืนไม่ว่าจะเป็นเกาหลีญี่ปุ่นไต้หวันเวียดนามลาว นะครับหรือแม้กระทั่งสิงคโปร์มาเลเซียอะไรก็แล้วแต่ประเทศในภูมิภาคนี้แทบจะไม่มีประเทศไหนนะครับที่เขาให้ประชาชนมาครอบครองปืนแต่ประเทศไทยเรานั้นวันนี้ขายปืน มีการค้าขายร้านค้าปืนนั้นเหมือนร้านก๋วยเตี๋ยวเลยทีเดียว ซึ่งตรงนั้นเป็นประเด็นนะครับว่า ทำไมเราต้องมีการ ให้ครอบครองปืนในขณะที่ประเทศข้างบ้านเราหรือประเทศในหลายๆประเทศที่เขาเจริญแล้ว ก็ไม่ครอบครองแต่อเมริกานั้นให้ครอบครองปืนก็เพราะว่าอเมริกานั้นทวีปใหญ่นะครับ การที่จะต้องแบบว่ามีการป้องกันตัวโดยผู้คนที่จะไม่สามารถที่จะรอนะฮะให้เจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือได้นั้นก็เกิดขึ้นที่อเมริกาเพราะประเทศเขาใหญ่มาก ต่างคนต่างไปอยู่แถวในบ้านนอก ฉะนั้นอาวุธปืนก็เลยกลายเป็นสิ่งจำเป็น นอกนั้นแล้วถ้าเรามาดูนะครับว่าการที่ไม่ให้มีอาวุธปืนครอบครองนั้น ทำให้ปัญหา เรื่องของ อาชญากรรมนั้นน้อยลง ท่านผู้ชมอาจจะลองนึกภาพดูนะครับว่า เวลาเราเดินทางไปญี่ปุ่น ไปเกาหลีไต้หวันสิงคโปร์เมืองจีนนั้น เราจะรู้สึกนะครับว่าประเทศเหล่านั้นมีความปลอดภัยสูงกว่าประเทศไทย ผม มีความคิดว่าประเทศไทยนั้นโดยเฉพาะในเมือง ไม่จำเป็นอย่างใดเลยนะครับที่จะต้องมีการครอบครอง อาวุธปืน เราวันนี้ตำรวจมีทุกหัวละแหง มีการสื่อสาร นะครับ191นั้นไม่กี่นาทีก็มาแล้ว ฉะนั้นการที่เรา ให้คน ยังครอบครองอาวุธปืน นะครับที่สามารถจะไปทำอะไรก็ได้หรือหลายๆคนนั้นก็มีการพกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะตรงนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ สร้าง โอกาส และสร้างสิ่งที่เรียกว่าเป็นความอันตรายให้กับสังคม ฉะนั้นการที่เราจะมา มองนะครับว่าทำไมประเทศอื่นๆเขา ไม่จำเป็นต้องมีการครอบครองอาวุธปืน นั่นเป็นสิ่งที่สังคมไทย ควรจะต้องมาคิดและอาจจะต้องนำมาสู่การเปลี่ยนแปลง เราคงต้องไปคุยกันคราวหน้าต่ออีกสักครั้งหนึ่งละครับ เกี่ยวกับอาวุธปืนว่าเราจะบริหารจัดการอย่างไร เพื่อจะลดปัญหาของสังคมไทย เนื่องจากปืน ขอบพระคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ